หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าจังไง
ไม่เห็น
ได้ปะเห็นบ่เนี่ย ให้โชว์หน้าตาจังหน่อยนะเห็นบ่เห็นผู้ เห็นเขาบ่เนี่ย จะไปอยู่แถวพุ่น เห็นบ่ชัดบ่
อืมอืม
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบ สิบสี่ <coughs> เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เข้าเดือนอ่า เดือนหก วันของวันที่สองเนาะครับ สองค่ำเดือนหกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะ กลายเดือนห้าแล้วได้ครับนี่เก็บน้ำผึ้งนี่ครับ ครับ <coughs> ทั้งนี้ที่ท่านเห็นนี่ก็ เพิ่งกะเขาอยู่ประมาณ ตั้งแต่มกราครับ มกรากุมภา มกรากุมภามีนาเมษานะครับอยู่ลองเป็นเพ่งพุ่นละเนาะ หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่เดือนนิดๆครับสี่เดือน นะครับ ถ้าถ้าที่เราเห็นคือ เป็น ปิดปิดรวงแต่ว่าน้ำน้ำผึ้งนี่สมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์แต่ว่ามันก็ยังมีมีมีตัวอ่อนของของตัวผึ้งอยู่ข้างล่างนิดหน่อยครับ เราอ่าถึงได้เก็บตอนนี้ถึงฤดูกาลที่เหมาะสมนะครับ <coughs> อ่า <coughs> อธิบายถึงกล่องผึ้งนะครับกล่องที่ผมทำนี่ก็คือเป็นไม้ธรรมดานะครับเป็นไม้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 อ่าตัวนี้เป็นที่ปิดฝาด้านข้างก็จะเป็นไม้ไอ เขาเรียกว่าไม้อะไรอ่ะ ไม่ไม่อย่างไม้ฝาเชื้อราดิเนาะ
ใช่ป่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเนาะไม้ฝาเชื้อราครับนี่หน้าแปดไม้แอมทั้งข้าง เอามาเอามาปิดด้านข้างครับก็ก็ได้แต่ว่า อ่า แต่ว่าด้านด้านบนที่ผึ้งจะไปเกาะรวงเนี่ยครับ อ่าต้องเป็นไม้นะครับ ต้องเป็นไม้แนะนำให้เป็นไม้จะดีกว่านะครับผึ้งเขาจะชอบมากกว่า นะครับ นะครับ เป็นเอ็นเอ็นได้เลยครับเพราะว่าหนักน้ำผึ้งแห้ง อ่าคาดการประมาณจะอยู่ที่สักผึ้ง สักประมาณแปด เจ็ดแปดขวดครับ ถ้ารวมทั้งหมดก็จะประมาณสัก สักสิบกิโลได้มั้งทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมด <coughs> จะได้น้ำผึ้งก็ประมาณสักเจ็ดแปดขวดนี่แหละครับ หลังนี้ก็สวยครับใหญ่ ใหญ่แล้วก็โอเคมากครับเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวพ่นควันให้ดูชัดๆอีกรอบนึง บางท่านอาจจะถามว่าที่ใช้ก่อข้างในเนี่ยเป็นอะไร เป็นใบไม้ธรรมดาก็ได้ครับแต่ว่ามันจะเหม็นอ่ามันจะได้กลิ่นควันไฟนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ อ่า <coughs> เดี๋ยวตั๊กจะทิ้ง อ่าไว้คอมเมนต์ด้านล่างครับว่าใช้อะไรนะครับเป็นเป็นเป็นตัวทำควันนะครับ ตั๊กก็ได้ลงคลิปรอบก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ลงแล้วล่ะว่า ว่าใช้อะไรเป็นตัวเป็นตัวทำควันไฟนะครับอ่าแล้วน้ำผึ้งเราจะได้ไม่ไม่มีกลิ่นกลิ่นไหม้เนาะนี่ครับจะได้เห็นจะได้จะได้ไม่มีกลิ่นไหม้ ของของควันไฟนะครับมีก็มีน้อยนิดเดียวครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบข้าง <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางพาราครับเหมือนเดิมครับรังนี้ อ่า ก็ปีที่แล้วก็เอาปีก่อนก็เอาปีหลังๆก็เอาเอาอยู่นี่ประมาณสักสี่ครั้งแล้วมั้งสี่ห้าครั้งแล้วครับ นี่แหละครับเป็นสวนยางพารารอบๆครับบริเวณที่ตั้งที่ร่มเย็นครับตรงนี้ สวนยางพาราเนาะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตเก็บน้ำผึ้งก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ใต้คลิปว่าได้น้ำผึ้งกี่ขวดเนาะโอเคครับสำหรับผู้ที่ อ่าก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็จะ อ่าสอบถามได้แล้วก็ คอมเมนต์มาแล้วตั้งจะตอบตอบเรื่อยๆว่าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวตั้งก็จะตอบนะครับ สิ่งไหนดีก็เก็บไว้เก็บไว้นะครับสิ่งไหนดีถ้าเก็บไว้ไปเป็นแนวทาง สิ่งไหนที่บ่ดีหรือว่าเว่าบ่ถือบ่หยังก็ต้องขออภัยนะครับสิ่งไหนที่บ่ดีก็ทิมไปสิ่งไหนดีก็เก็บไปเป็นแนวทางครับสำหรับคลิปคลิปนี้กล้องเผิงตัวนี้ล่วงเผิงสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ